รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ พบกับรายการใช้ชีวิตเจอร์นี่นะครับ วันนี้กับในตอนเที่ยววันละคนนะครับ วันนี้เราจะเจอน้องบีน่านะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 5:30นะครับ ผมเพิ่งตื่นนะฮะเตรียมกล้องอะไรพร้อมแล้วนะฮะอยู่ในนี้ ก็เดี๋ยว ไปรับน้องที่บ้านก่อนนะฮะ ไปลุยกันเลยดีกว่า บีน่าสวัสดีครับ พี่กำลังจะออกไปแล้วนะ ยังแต่จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปถึงแล้วจะโทรหาเป็นระยะระยะนะเดี๋ยวนะ 6:30พี่ถึงที่นู่นแล้วพี่โทรหาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปรับกัน ไปดูกันนะครับว่า จะน่ารักสักแค่ไหนนะฮะ ปุ๊บปิดเครื่อง สวัสดีครับบีน่าถึงแล้วจ้ะ
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงในซอยนี้เด้อ ซอยมาหน่อยนึงใช่ไหม โอเคเดี๋ยวออกมาแล้วก็โทรบอกพี่เด้อ
ค่ะเพิ่งแต่งหน้า
โอเค เพิ่งแต่งหน้าเสร็จนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นอนรอเล่นกันนะครับเดี๋ยวมาก็ พาไปถ่ายรูปกันนะครับ แสงเช้าวันนี้น่าจะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่าฝนไม่ตก เราก็ สามารถ ถ่ายได้ทั้งวันนะครับวันนี้ แสงน่าจะดีนะครับ ไปรอน้องมากันจ้ะ โอ้นี่อะไรนะอะไรทำอะไรกันเนี่ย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 นี่ไงบีน่าอยู่นั่น บีน่าอยู่นั่นฮะ นี่เลยเฮ้ย บีน่ามาแล้วนะถ่ายเลยจ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับน้องบีน่านะครับถึงแล้วนะครับวันนี้ตื่นกี่โมง
ตื่นตี 5:30ค่ะ
ปกติตื่นกี่โมงครับว่าไม่ใช่ปกติหลับกี่โมงดีกว่า
ปกติหลับ
หลับตี 5
เที่ยงคืน
อ๋อนึกว่าหลับตี 5แล้วก็ตื่นตี 5:30นะครับผมแล้วช่วงนี้ก็ว่างใช่ไหมมาถ่ายรูปเล่นได้ใช่ไหม
ว่างค่ะ
วันนี้เตรียมมากี่ชุดครับ
เยอะเยอะมาก
เยอะเยอะมากเลยเหรอ นี่บีน่าถ่ายรูปมากี่เดือนแล้วครับ หรือว่าถ่ายมากี่ปีแล้ว
ถ่ายมาเพิ่งเริ่มต้นถ่ายค่ะประมาณ2-3 เดือน
ว้าว ไลค์แบบเยอะมากนะครับ เป็นหมื่นเลยนะครับผม แบ่งไลค์ให้บ้างสิ พี่แม่งโพสต์ไปทีปั่นชิบหายแม่งได้แค่10ไลค์ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ location เราก็จะเป็นที่สตูดิโอเนาะที่สตูดิโอของพี่เนาะก็เดี๋ยวเราจะถ่ายเล็บ scene แรกก็จะเป็น หญ้านะฮะ แล้วก็แสงสีทองที่ส่องมาจากพระอาทิตย์เนาะปกติชอบดู พระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่เคยตื่นทันแต่ชอบนะชอบแต่ไม่ตื่นไม่ทัน
ชอบใช่ไหม คราวนี้พี่จะโทรไปปลุกนะฮะ
พระอาทิตย์ตกก็ไม่เคยทันเพราะตอนพระอาทิตย์ตกก็หลับอยู่
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะครับ พูดดีจัง <laughs> แล้วอะไรอีกวะเมื่อกี้พูดอะไรอีกวะ
อะไรวะ
ไม่เป็นไรอย่าปกติพี่ก็ถ่ายรูปมาเยอะเหมือนกันนะ10 กว่าปีแล้วแต่ว่าวันนี้ถ่ายน้องบีน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผมกลัวถ่ายออกมาแล้วไม่สวย จริงสวยกว่าในเฟซเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ดูสิ โอ้โห น่าหยอบ <laughs> โอเค จะถึงแล้วบีน่า เดี๋ยวเรา ไปลุยกัน สู้ๆนะคะ ถ้าติดตามบีน่าติดตามที่ไหนอะ
ติดตามทางอินสตาแกรมค่ะ
อินสตาแกรมใช่ป่ะอินสตาแกรมอะไรจ๊ะ
SIRINSP ค่ะ
ฟังไม่ทันกูรู้ <laughs> ไปรีวิวเอาเองนะจ๊ะ ไปรีวิวเอาเอง โอเค น้องบีน่าเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อจ้ะ ไปบีน่าไปเอง เออ นั่งตรงเลย ขอ reflect ดีหน่อยไหมครับ reflect เป็นแนวนอนก็ได้ เมื่อเราเจอกัน เจอกันแค่ครั้งเดียว นี่ ร้องเพลงหลอกเด็กก่อนนะฮะวันนี้สนุกไหมครับน้องบีน่า
สนุกมากค่ะหมดละ
หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะไม่เล่นละ ขอบคุณน้องบีน่านะครับมาเที่ยวเล่นกับเราวันนี้ทั้งวันเลย ก็ เป็นไงบ้างครับการถ่ายภาพที่แม่สายสวยเนาะแสงแม่สายสวยนะ
สวย สวยสวย
ชอบไหมแม่สาย
ชอบค่ะ
เนาะเอาถ้าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวแม่สายฝากเพื่อนๆหน่อย ทางโซเชียลเขาอยากว่าเที่ยวแม่สาย มีนะผาหมี
มีผาหมีมีดอย
ดอย
มีดอยส่วนใหญ่จะมีดอย
มีอะไรอีก มีอะไรคะ
มีร้านเบอร์เกอร์
เฮ้ยมีร้านเบอร์เกอร์ เดี๋ยวพาไปกินเบอร์เกอร์นะครับหิวข้าวหรือยัง
หิวค่ะหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำเบอร์เกอร์ให้กินครับผม ก็ขอบคุณน้องบีน่านะครับที่เสียเวลามาวันนี้นะครับก็สนุกมากพี่ก็ เห็นเราถ่ายในโซเชียลก็แบบสวยๆอย่างนั้นเลยพี่ก็แบบกลัวถ่ายออกมาไม่สวยมาก แต่ว่าออกมาก็โอเคถูกใจน้องบีน่าชอบไหมครับ
ชอบมาก
เหรอ
มันแหวกแนวดีไม่ค่อยได้ถ่ายแนวนี้ค่ะ
ทุกทีถ่ายยังไงครับ
ถ่ายเป็นแบบ ก็ถ่ายตามสตูทั่วไปไม่ค่อยได้ถ่าย outdoor เท่าไหร่
อ๋อวันนี้ feel art ปะ art มากนะมันมากเลยถ่ายกับต้นกล้วยนะเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาถ่ายฟิล์มกันเดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้น้องบีน่าถ่ายฟิล์มนะครับเดี๋ยวเราดูความ แหวกว่าเราจะไปถ่ายอะไรอย่างยังไงกันนะฮะเนาะ ก็เดี๋ยวไปกินเบอร์เกอร์กันก่อนขอบคุณน้องบีน่านะครับที่วันนี้มาร่วมสนุกกับ รายการของเรานะครับวันละคนนะฮะเที่ยวกับสาววันละคนใช่เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ไปเที่ยวกับสาวต่อชีวิตดี ดี โอเคขอบคุณครับน้องบีน่าบ๊ายบาย นี่โลโก้นี่สำคัญมากนะฮะ เพราะว่ามันอร่อยไม่อร่อยอยู่เบอร์เกอร์ลองกัดซิ แต่เนี้ยเนื้อพี่ใช้เนื้อโคขุนเว้ย มันเป็นโคขุนพันธุ์ดีเลย กัดเลยฮะ หักก็ <laughs> เอากิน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  เอากินเลยไม่แกล้งละ
โอ้
ซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆ กัดกัดอร่อยมากอร่อยมากรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
มาแล้วมาแล้ว
อร่อย อร่อยอ่ะ
พูดได้แค่นี้เลยพี่น่า อร่อยไหมกลมกล่อมไหมหอมเนื้อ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 ไหม หอมเนื้อ
หอมเนื้อหอมชีสหอมเบคอน้ค่ะ
เย โอ้โหกินไปกินไป
ปกติหนูไม่กินเบอร์เกอร์เลย
เหรอปกติกินอะไรน้ำเงี้ยว
อืม
ไม่แบบรู้สึกแบบ
<laughs> น้ำปูกินน้ำปูกะ
แม่
เหม็นแล้วเจ้าอ่ะ หยอกน้ำปูกับนอโอ <laughs> อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
ฝากเพื่อนๆหน่อยนะใครจะมากินเบอร์เกอร์ที่นี่มาไหมสายกินที่ไหน
หน้าโรงแรม
ชอพาเลท
ชอพาเลทค่ะถ้ามาแม่สายสาขาเชียงราย
เดี๋ยวเราไม่กวนบีน่าแล้วนะครับเดี๋ยวให้บีน่าไปกิน
แล้วก็มี
ก่อนนะฮะขอบคุณบีน่ามากวันนี้ผมขอปิดทริปที่นี่เลยนะครับผมขอบคุณน้องบีน่านะครับขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณคนดูด้วยนะครับขอบคุณทุกลมหายใจที่เคลื่อนผ่านไหว
เดี๋ยวเราไปดู
ขอบคุณทุกลมหายใจที่เคลื่อนไหวผ่านวิดีโอชุดนี้นะฮะขอบคุณบีน่าครับกินให้อร่อยคร
เดี๋ยวัเราตามน้องไปกินต่อ
บบ๊ายบายตามไปกินต่อหากินเลยจ้ากินเลยจ้า นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ มาเร็วเมื่อกี้ไม่นั่งอย่างไรไกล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 
เอาทิชชู่ค่ะถือไปก่อน
ไม่ใช่บีน่านี่มันคือแฟนคลับคุณนะเว้ยคุณต้องดูแลแฟนคลับนี่มายืนตรงนี้ตรงนั้นไฟไม่สวย
เออแฟนคลับคุณอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
หน้ามันไม่ไบรท์
FC ครับอยากกินกับน้องบีน่าจังอ่ะ ครับผมขอตัวน้องบีน่าไป5 วันนะครับจะไป ญี่ปุ่นกันนะฮะ อร่อยมากอุ้ยบีน่าทำไมกินเร็วจังเลย อย่างนี้นะ โอเคไม่กวนแล้วนั่งกินก็ได้
ไม่กวนละเออ
บ๊ายบายบ๊ายบายแฟนคลับเลยงูอ่ะ
ค่ะอะไรค่ะ งุ้ยอ่ะงุ้ยด้วยงุ้ยจุ๊บจุ๊บมัวมัวก่อน
งูนี่ นะ
ให้น้อง
พอพอพอ
น้องจุ๊บจุ๊บมัวมัวก่อน อ่า
โอเคบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายไม่กวนแล้วกินจ้า